สวัสดีครับพี่น้อง ผมชื่อหมูหวาน เป็นศิลปินลูกทุ่งหมอลำในประเทศอังกฤษนะครับ มีคนหลายคนรู้ว่าผมชอบเรียนเกี่ยวกับศิลปินลูกทุ่งหมอลำนะ วันนี้ผมเรียนเกี่ยวกับแมน มณีวรรณครับ ผู้ชายคนนี้ ผมคิดว่าทุกคนรักเขามากๆนะครับ เขาเกิดในวันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2530 นะครับ ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เขามีชื่อจริงด้วยนะครับ คือยิ่งคุณ ประจันทร และเขาร้องเพลงแบบลูกทุ่ง และแบบหมอลำ และแบบป๊อปด้วยนะครับ แมนเขามีพี่สาวสามคน และน้องชายหนึ่งคน และน้องสาวอีกคนหนึ่งนะครับ เขาเรียนที่โรงเรียน ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 และ ป.6 และเขาก็เรียนที่มัธยมต้นและมัธยมปลายนะครับ เสร็จแล้วเขาไปที่มหาวิทยาลัยนะครับ ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และเขาก็มีปริญญาโทด้วยนะครับ ปริญญาโทสำหรับคณะบริหารธุรกิจ เขาเรียนที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ ปัจจุบันนี้เขาเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงที่สุดในทวีปเอเชียอาคเนย์นะครับ ทุกคนรู้จักนะ เขามีอัลบั้ม 12 อัลบั้ม เพลงที่มีชื่อเสียงที่สุด ว้าว มีเยอะนะ แต่ว่ามีเพลงที่พี่หมูหวานชอบคือ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า กะเทยหน้าฮ้าน เจ้ากลับมาอ้ายใจ แต่กลับไปจะดีกว่า เหตุผลน้ำเน่า ที่แท้อ้ายแคร์เจ้า เอาหยังเฮ็ดใจ ฮักเขานั้นแหละดี พาน้ำตามาหาหมู่ ลำร้อง คำขอจากผัวเก่า คนหมดความหมาย หมาหัวเน่า และอื่นๆนะครับ ผมคิดว่าทุกคนชอบเขามากๆนะครับ และเขาร้องเพลงเพราะหลายๆเด้อ ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าอยากติดตามพี่หมูหวานด้วยนะ เพราะว่าพี่หมูหวานร้องเพลงด้วย ก็ subscribe ได้ไหมครับ และติดตามก็ได้นะ นี่ คุณแมน ศิลปิน ที่ ศิลปินมีคุณภาพเด้อ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ